ดูหิมะปลิวนี่ดูสิ ดูบนรถ อันนี้เทศบาลอันนี้ถนนเขาสีขาวๆนี่คือหิมะเกาะอยู่บนหลังคารถ เห็นปะ หลังคารถขาวๆเนี่ยที่มองลงไปรถมีแต่ หิมะเต็ม วันนี้หนาวมาก วัดใจ วัดใจ
Cool.
วัดใจเนาะ
What time?
10
9 o'clock. 9 o'clock.
ตอนนี้ก็9 โมงเป็นจะ10 โมง
Dokuz.
ดูหลังคา บนหลังคารถที่จอดอยู่ บนหลังคารถแต่ละคนดูสิ นี่คนเดินเดินต้องระวังนะมันลื่น เพราะว่ามีหิมะมันจะลื่น ดูสิ นี่มีคนเดินบนถนนขาวๆนะ ขาวๆนะ เป็นหิมะหมดเลย คนเดินต้องระวังเพราะมันจะลื่น ดูบนหลังคารถ ดูสิ หลังคารถ